สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ห่างหายไปสัก เป็นเดือนเลยแหละนะครับ <coughs> ก็ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยัง เอ่อยังคงขี่ Forza อยู่นะครับ แต่ว่าด้วยเอ่อ เวลาและโอกาสก็ ไม่เอื้ออำนวยนะฮะยังไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ พอดีไป เที่ยวต่างจังหวัดมานะครับ วันนี้ก็ กลับมาทำงานปกตินะครับไปต่างจังหวัดมา เกือบอาทิตย์นะครับเจ็ดวัน นะครับวันนี้ก็ไปทำงานวันแรกก็ถือโอกาส เอ่อ เก็บบรรยากาศมาฝาก เพื่อนๆ <coughs> เช่นเคยนะครับกับบรรยากาศการขี่มอเตอร์ไซค์ ว่าด้วย Forza สามห้าศูนย์ไปทำงานตอนเช้าๆนะครับ จะใกล้ปีใหม่แล้วนะครับไม่รู้เพื่อนๆมีแผน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกันที่ไหนกันบ้างนะครับยังไงก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็ อย่าลืม เพื่อนๆพี่ๆกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ จะให้กำลังใจกัน พอดีได้เข้าไป อ่านในเพจหรือกลุ่มของ Forza สามห้าศูนย์ เห็นระยะนี้เพื่อนๆหลายคนหลายคันเจอปัญหากันเยอะพอสมควรนะครับ เห็น ที่ล่าสุดก็เหมือนจะ เจอปัญหาเรื่องล้อไม่ล้อมันเบี้ยวนะครับเวลาขึ้นขาคู่ขาตั้งคู่แล้วก็ ลองหมุนล้อดูนะครับ สังเกตได้ชัดว่า เอ่อ มีความ หมุนไม่ตรงของดิสเบรก ก็เห็นหลายๆคนก็ไปเคลมกัน บ้างแล้วนะครับ ผมก็เลยลอง หมุนล้อดูล้อหลังดูนะครับ สังเกตก็ไม่ไม่เบี้ยวนะครับ ก็ถือว่า อาจจะเป็นรถที่ที่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่เจอปัญหานะครับ จะได้ อย่าอย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับ เคลมได้เคลมนะครับเพราะว่ารถเรายังอยู่ในประกันนะครับ เคลมได้ก็เคลมกันไป โอ้วันนี้พระอาทิตย์แสงสีสวย พระอาทิตย์หน้าหนาว อ๋อมีเพื่อนๆ คอมเมนต์เข้ามาถามเกี่ยวกับกระจกเล็กนะครับ ผมสั่งใน Shopee นะครับราคาประมาณห้าสิบบาท search กระจกเล็กนะครับ กระจกมุมอับนะฮะเดี๋ยวก็จะขึ้นมาแล้วก็เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้นะครับ มันจะมี เทปกาว สาม เอ็ม มาให้เลยนะครับ สามารถ แกะแล้วก็ติดใช้งานได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ เอ่อเขียนกันเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจที่ ดีเลยนะครับ เราจะได้พูดคุยกันด้วยนะครับใน ความเป็น Forza สามห้าศูนย์ หรือ Forza สามร้อย ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ ระยะ ของไมล์รวมผมประมาณ สามพันสามร้อย นะฮะ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่กับรถ อ่า สี่เดือนนะครับตั้งแต่ถอยรถออกมา ก็ ดูบรรยากาศไป เพลินๆนะครับ กับเส้นพหลโยธินรัชดาอโศกนะครับ ก็ ถือว่าเป็นวิถีชีวิตประจำวันของ ชาวมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับ ยังไงก็ให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะครับ สามารถศูนย์สีน้ำเงิน โอ้ย แดดจ้าเลย เพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่า Forza ขี่เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวนี้จากความรู้สึกตัวเองนะครับ ความสูง ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ลงมาไม่มีปัญหาในการขี่นะครับ อยู่ที่ ความชำนาญนะครับเดี๋ยวเราขี่บ่อยๆความชำนาญความคุ้นเคยก็เกิดนะครับเดี๋ยวเราก็จะคุ้นชินกับน้ำหนักรถกับองศารถ หลายๆอย่างกับตัวรถนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ รถดี balance ดีนะครับจุด ถ่วงทุกอย่างดีนะครับไอ้เรื่องปัญหาที่จะเจอกันก็แก้ไขได้นะครับ อย่า ไปกังวลนะครับ ก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับ รถขี่สนุกนะครับ ใช้ในเมืองก็สะดวกนะครับ ขี่ไปออกทริปเช้านอกเมืองก็สนุก เมื่องานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา Forza สามห้าศูนย์ ออกตัว เขาเรียกอะไรอะฮะ Road Sync นะครับอาจจะเป็น พูดว่า Limited Edition นะครับเพราะว่าออกมาหนึ่งร้อยสี่สิบคันนะครับก็จะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรครับ ปุ่ม control เกี่ยวกับบลูทูธนะฮะการเชื่อมต่อบลูทูธกับ ตัวรถนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม control อยู่ ด้านซ้ายใต้ ปุ่ม Trip B นะครับ อยู่แถวๆเนี้ยนะครับเอาไว้ รับสายลดเสียง เพิ่มเสียง ประมาณนี้ครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุม จี พี เอส ใน โปรแกรม แผนที่บนมือถือนะครับ ก็ เป็นตัว Sync Road นะครับชื่อของเจ้า Forza สามห้าศูนย์ ที่ออกมาเมื่อ งาน Motor Expo เมื่อ วันที่สองธันวานะครับ ก็อาจจะ เป็นเรื่องของการ อำนวยความสะดวกนะครับ กับผู้ที่ ใช้บลูทูธนะครับในการฟังเพลงการเปิด แมปนะครับสามารถควบคุม กับ ปลายนิ้วของเราได้นะฮะ ก็น่าจะ หนึ่งร้อยสี่สิบคันก็น่าจะหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแค่สีแดงกับสีดำนะครับ จะไม่มีสีน้ำเงินไม่มีสีขาวแล้วก็จะไม่มี ตัวที่เป็น ทัวริงที่ติดกล่อง ท้ายมานะครับ ก็เพื่อนๆหลายคนน่าจะจองกัน ไปแล้วนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับไม่หนาวไม่ร้อน ขี่สบายสบาย ปีนี้ไหนบอกว่าหนาวจัดเลขลุ้นเลขตัวเดียวเลข หลักสิบยังไม่เห็นสัก สักวันที่หนาวเลยฮะแค่เย็นๆ พยากรณ์ว่าอย่างนั้นนะฮะแต่แบบพอสัมผัสกันจริงๆไม่เห็นจะหนาวอย่างที่พยากรณ์ ได้แจ้งมาไว้นะฮะ สุดยอดเวฟเลย Forza สามารถศูนย์เข้าช่องได้สบายสบายนะครับแต่ว่า เอ่อจะ ถ้าจะ คิดว่ามันลำบากสุดก็ต่อเมื่อที่เราจะเลี้ยวตัดหน้ารถนะครับที่จอดไว้เป็นช่องเล็กๆตรงนี้จะค่อนข้างที่จะ ติดติดขัดขัดหน่อยแต่ก็ไปได้นะฮะ นะฮะ แต่ช่องกว้างๆแบบเนี้ยนะฮะสบายๆครับ ก็ตีวง ให้ พอกับความยาวของรถนะฮะก็ไปได้ นะฮะเดี๋ยวช่องแบบเนี้ยไปได้สบายๆครับ องศารถยังได้อยู่นะครับแล้วก็ตีวง ให้ ไปได้อยู่นะครับ เวฟไปได้ฟอร์ซ่าก็พอไปได้นะฮะ ตั้งแต่ขี่ออกมานะครับ ตอนนี้ average เฉลี่ย ปริมาณบริโภคน้ำมันนะครับ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับก็ประหยัดเลยนะครับ สบายๆนะครับ จะถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้มีกำลังใจในการทำงานกันทุกๆคนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ขอ ให้มีกำลังใจในการทำงานกันทุกๆคนนะครับวันนี้ ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับผม